สวัสดีพี่น้อง บ่ต้องอีหยังมากมายหรอกครับผมนะฮะ มื้อนี้ผมได้เป็นเมนูเด็ดๆ เลย ขั่วหนูครับผม เมนูเด็ดนะฮะ ขั่วหนูใส่ขมๆ เลยนะฮะ สะเดาครับผม นะ เดี๋ยวเฮาสิเติมน้ำปลาแดกลงไปจักหน่อย เติมน้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยครับผม เวลาปลาแดกมันเจอความร้อนนะฮะ มันจะเกิดความหอมพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะฟ้าวไปเติมน้ำนะฮะ เฮาจะขั่วมันไปเรื่อยๆ นะฮะ ขั่วไปเรื่อยๆ ก่อน เอา บัดนี้เฮาสิมาเติมน้ำ เฮาสิมาเติมน้ำนะฮะ อันดับแรกคือเฮาจะเติมลงไปให้มันท่วมหนูนะฮะ ให้มันท่วมหนูแบบนี้นะ เดี๋ยวเฮาสิทานะครับ ให้หนูเนี่ยนะฮะ มันสุกนะ จนกว่าน้ำจะแห้งครับผม เดี๋ยวนะ เฮาสิให้น้ำแบบแห้งแบบนี้เลยครับผมนะฮะ เพื่อหยังติ หนึ่ง เพื่อให้หนูมันสุก สอง ก็คือเพื่อให้เกิดความหอมนะฮะ เพื่อให้เกิดความหอม นี่ครับผม สิได้เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ อันนี้เขาเอิ้นว่าขั่วหนูนะฮะ ขั่วสูตรขมเด้อพี่น้องเด้อ นะ เฮาสิมาปรุงบัดเนี่ย เฮาสิมาปรุงก่อน เอาแป้งนัวใส่ลงไปก่อน ความเค็มนะฮะ ผมอยากให้แบบใส่หน่อยเดียวก่อนนะฮะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าผมนะฮะ ได้ใส่ลงไปตอนที่ผมตำเครื่องแล้วกับน้ำปลาแดกนะครับ มันจะมีความเค็มของมันอยู่แล้ว นี่นะฮะ หม้อลักษณะแบบนี้นะครับ สีแบบนี้เนี่ยนะฮะ หม้อสีออกน้ำตาลแบบนี้นะครับ ถือว่าขั่วหนูเฮานี่นะ ได้ผลแล้วครับผม อ่ะ วันนี้เฮาสิมาเติมน้ำอีกหน้อยนึงนะฮะ เพื่อที่เฮาสิเติมผักเติมหญ้าลงไป โอ้ ตอนนี้หอมนะฮะ หอมเลยครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย น้ำสีขลุกขลิกแบบนี้ละนะ ขั่วหนูอย่าไปเฮ็ดน้ำหลาย อันนี้คือเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราสิมาความขม สะเดาครับผม หูดลงไป มักขมเท่าใดก็ใส่ลงไป เอา นี่ละ ขั่วหนูสูตรขม แซ่บๆ บักพริกหว่านลงไป ใบบักขี้หูด บิดใส่ลงไป เอา บ่ต้องอีหยังมากมายดอกพี่น้องมื้อเนี้ย โอ้โห ไปพี่น้องนะฮะ ไปขึ้นถาดขึ้นจานนำกันแซ่บๆ ไปพี่น้องครับผม โอ้ พี่น้อง ขั่วหนูแซ่บๆ ขมๆ อำลำเลยเนี่ย บ่ต้องอีหยังมากมายดอกครับผม โอ้ มา มาพี่น้องมา อื้อหือ สงสัยผมใส่ขมคักโพด <laughs> ลืมบอก อันนี้เป็นหนูท่อ หนูท่อ หนูนาท่อ หนูนาท่อมันมันๆ จักหน่อยพี่น้องนะฮะ มันๆ จักหน่อย ลองเบิ่งครับผม โอ้ มึง สดๆ เลยนะ โอ้ผมเผ็ดเปื่อยโพดว้าพี่น้อง ต้มเปื่อยโพดแทบละลายในปากเลย มันละลายในปากพี่น้อง